ช่วงเชิญยิ้มเชิญยิ้ม
อืม
น้องครับอ้ามพิษเนี่ยเจ้าของเดียวกับฟูจิครีมหอยทากใช่ไหมครับ
โอ้ย
ไอ้นายเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหทำไมทำหน้าตาเหมือนคนมีปัญหาวะ
ก็มีปัญหาดิ
อ้าวถ้ามีปัญหาก็ทายมาเลย
อะไรเอ่ยสี่ตีนเดินมา
เต่า
ทุย คนมีปัญหาเครียดอยู่นะเว้ยอย่ามาเล่นอะไรเนี่ยฮะ
คิดเรื่องอะไรอ่ะ
เมื่อคืนดิฉันนอนหลับอยู่มันรู้สึกเหมือนแบบเหมือนเตียงสะเทือน ฮึมฮึมเงี้ย
โทรศัพท์เข้า
ไม่ใช่
แผ่นดินไหว
ไม่เกี่ยว
มันเป็นอะไรวะ
เมียฉันนอนโกรน
โหยนอนโกนมันจะถนัดอะไรเล่าทำไมไม่นั่งโกนวะ
มันมีกระจกส่องอยู่ไงไอ้นี่จะต่อยเบ้าตา
เฮ้ย
ไม่ใช่อย่างนั้นไม่ถึงว่าโกรนโกรนไม่ใช่โกน
อ๋อนอนกรน
เออ
ก็พาไปรักษาดิ
ไปรักษามาแล้วหายที่ไหนอ่ะนี่นะจับมันนอนตะแคงซ้ายก็ไม่หายตะแคงขวาก็ไม่หายนอนหงายก็ไม่ดีนอนคว่ำก็ไม่ดีขนาดเมื่อคืนนอนก้มโคงยังไม่หายเลย
โอ้โหนอนก้มโข่งด้วย
เออ
เฮ้ยเอางี้พี่มีวิธีทำให้เมียเองอ่ะไม่นอนกรน
จริงปะเนี่ย
เออ
วิธียังไงบอกหน่อยดิ
ก็บอกให้เมียเองอ่ะไม่ต้องนอนเนี่ยเออพอมันนอนแล้วมันกรนใช่ไหม
เออ
ไม่ต้องนอนคราวเนี้ยไม่ต้องกรน
เอ้ยดีเลยเดี๋ยวคืนนี้กลับไปบอกมันว่าเธอไม่ต้องนอนนะจ๊ะเธอจะได้ไม่ต้องโอ้ยไอ้จิ๊บจะให้นับถือไหมเนี่ยฮะ นี่ตั้งใจปรึกษาพูดดีๆดิพูดดี
ดีๆ
ๆอ้าวไอ้นี่ยังตลก
เฮ้ยจิ๊บเอง
ไอ้
โทษครับพี่นาย
พูดภาษาอะไรดีวะเนี่ยฮะ ไอ้นี่นี่มองหน้ายังไม่ละง้อยอีก